อีกด้านหนึ่งวันนี้มีการเปิดเวทีสาธารณะเพื่อรับฟังความคิดเห็นจากผู้สูงอายุนะคะในการผลักดันร่างกฎหมายสวัสดิการสำหรับผู้สูงอายุค่ะสำหรับเนื้อหาที่ทางผู้สูงอายุได้นำเสนอกันเพื่อต้องการที่จะผลักดันร่างกฎหมายฉบับนี้มีรายละเอียดอย่างไรติดตามรายงานจากคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะ
พระราชบัญญัติฉบับนี้นี่เป็นฉบับที่คนแก่อย่างผมหลายๆคนไม่อยากได้ คือที่ว่าไม่อยากได้ พระราชบัญญัติที่ดีนะครับเหมือนกับต่ออายุให้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมาตรา 6 เนี่ยนะครับผมถือว่าเป็นหัวใจสำคัญนะ ที่บอกว่าผู้สูงอายุถือเป็นบุคคลที่มีคุณค่านะ ซึ่งพระราชบัญญัติฉบับปี 46 นี่ไม่ได้พูดถึงว่ามีคุณค่าไม่มี
เอาเงินจำนวนนี้แหละไปส่งเสริม สนับสนุนผู้สูงอายุแล้วผู้สูงอายุจะได้รับการช่วยเหลืออย่างเต็มที่แต่ที่เป็นมา ชมรมผู้สูงอายุเหมือนกับอย่างว่าสร้างรถไปใหญ่โต มีเครื่องยนต์กลไกที่ดีมาก พอเวลาจะนำผู้สูงอายุไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆออกจากบ้านไปเพื่อไปหาความสุขให้กับผู้สูงอายุเรียกว่าไปทำกิจกรรม พอสตาร์ทเครื่องรถไม่ติดเพราะไม่มีน้ำมัน ผู้สูงอายุคณะกรรมการและสมาชิกต้องช่วยกันไปเข็นรถไปอีกไม่รู้เมื่อไหร่จะไปถึง
เป็นส่วนหนึ่งของความเห็นจากผู้สูงอายุที่เข้าร่วมฟังแนวทางการขับเคลื่อนกฎหมายสวัสดิการสังคมเพื่อผู้สูงอายุ ประธานมูลนิธิสถาบันวิจัยและพัฒนาผู้สูงอายุไทยเห็นว่ากฎหมายผู้สูงอายุพ.ศ. 2546 ใช้มา 11 ปี ควรปรับปรุงใหม่ เนื้อหาสาระฉบับใหม่นี้มีความชัดเจนกว่า ทั้งเรื่องการกระจายอำนาจไปสู่ภูมิภาค รวมถึงโครงสร้างหน่วยงานผู้ดูแลผู้สูงอายุ
ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเสร็จทัน คณะคสช.หรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่า ผมนี่มีประสบการณ์เกี่ยวกับกฎหมายมาก เพราะว่ากฎหมายเนี่ยเป็นกฎหมายเกี่ยวกับการเงิน เขาต้องให้กระทรวงการคลังพิจารณาอีกซะก่อนว่า จะทำได้หรือไม่ กระทรวงการคลังก็มีกฎหมายรองรับอยู่ตั้งเยอะแยะ ไม่รู้เขาจะหยิบขึ้นมาอันแรกหรือเปล่ายังไม่รู้ อันนี้เราก็ต้องพูดกันต่อไปว่าเฮ้ยนี่สำคัญนะควรจะเอามาพูด ก็ขับขึ้นได้แค่นั้นนะ
ข้อกังวลเรื่องงบประมาณจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุตามมาตรา 34 และการจัดการศพผู้สูงอายุที่ยากจนตามมาตรา 41 ของร่างพรบฉบับใหม่ ต้องใช้เงินกว่า 4 แสนล้านบาทต่อปี ประธานกรรมการพิจารณาปรับปรุงและพัฒนากฎหมายด้านสวัสดิการสังคมระบุว่าจะไม่เป็นปัญหาในการพิจารณาร่างพรบฉบับนี้
เวลาพูดเรื่องเงินเนี่ยมันทำให้ดูเหมือนว่าขยับตัวไม่ได้สองก็คือคนก็จะบอกว่ามาคุยกันได้ในแง่รายละเอียดใช่ไหมคะกฎหมายนี้กว่าจะเข้าครม.ไปผ่านกฤษฎีกาไปผ่านสนช.ก็จะมีกรรมาธิการมาถกเถียงกันอีกเยอะแยะเพราะฉะนั้นขอให้ดูว่ากฎหมายนี้ไม่ได้พูดเรื่องเงินอย่างเดียวแต่พูดเรื่องสิทธิอื่นๆซึ่งหมายถึงว่าทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องต้องมาช่วยไม่ได้ใช้เงินของพม.หรือไม่ได้ใช้เงินของกองทุนอย่างเดียว
ความคืบหน้าของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ได้เสนอต่อคณะรัฐมนตรีและสภานิติบัญญัติแห่งชาติเมื่อวันที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมา และในวันที่ 20 ธันวาคมนี้ สภาปฏิรูปแห่งชาติจะเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นภาคประชาชน วิภาปิ่นแก้ว ThaiPBS รายงาน